เจ้าซอนใบพัดทองคำเตรียมลงสนาม พี วี พี แล้วจ้า ผมจะเรียกเอาเจ้าซอนมาเล่นใน พี วี พี นะครับ เป็นจุติ พี ร้อยนะครับ กว่าผมจะเก็บได้ดิโอ้ย ใช้เวลาเฮ้ยใช้เวลานานอยู่ครับ เอาจริง กว่าจะหาขนนกมา มาเก็บตัวนี้ครับ กว่าจะได้ครับ โอ้โหซอนผม ซอนเนี่ยผมก็ใส่เกียร์ประมาณนี้นะครับ คือแร่เยอะไหม แร่นี่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับแร่ไม่เยอะเท่าไหร่เลย แต่การปล่อยตัวนี่แหละ ปัญหา แปดจุดห้า วิวัดมากอ่ะ คือ ปกติถ้าเป็น Ranger ทั่วไปใช่ไหม หกจุดห้า วิ อันนี้ แปดจุดห้า วิวัดเดือมากเลยอ่ะ โอ้โห มารีวิวครับ skill แรกสร้างความเสียหาย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรู skill นี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ โอ้โห เป๋าเป็ด skill สองครับ เพิ่มพลังโจมตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตราความแม่นยำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังชีวิต สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอะไรดีเลยครับ เอาไปเล่นทางคีได้อยู่ โอ้โห ถือว่าเป็นตัวเออเป็นตัวสะสมแล้วกัน ส่วนความสามารถดีเทพผู้พิทักษ์ดี อันนี้แสดงผลกับ step จุดติดเท่านั้น ส่วนความสามารถดีก็แสดง กับ step จุดติดเหมือนกัน แต่ตัวนี้ดิไม่สามารถต่อต้านเออ หลงเสน่ห์ได้นะครับ ด้วย skill ได้ โอเคนะครับ นี่ดูครับ ดูพลังชีวิตครับ พลังชีวิตนี่มาแค่ล้านเดียวเองครับ เออ ใช่ มาแค่ล้านเดียว เดี๋ยวล้านเดียวจริงไหม โอ้ล้านเดียวจริงด้วยนะ เออ มาแค่หนึ่งล้านครับ โอ้โห คือแบบต่ำมาก ถือว่าต่ำมาก เคลื่อนที่ปานกลาง เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง ระยะโจมตี สองร้อย วัดมากอ่ะ สายพลังบ้านป้าหรือพลังเฮ้ยระยะยืน สองร้อยอ่ะ โอ้โห รอ skill โอ้โห สิบสอง รอ skill สองเก้าวิ โอ้โห ถือว่าสูงมากเลยนะครับท่าน สูงจริงๆ เอออัตราการใช้ skill โอ้โห กี่เปอร์เซ็นต์นี่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าต่ำมาก เอาจริง ต่ำมากๆ และมีต้า skill เป็นทุนเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ลุย พี วี พี ครับ โอเค จะใช้เจ้าซอนนี่แหละลุย พี วี พี ครับ ไหนจะโชว์ความเก๋าให้ดูหน่อยดิว่าจะเป็นยังไงเจ้าซอน ถึงแม้จะเป็นตัวไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าเล่นเพื่อคอนเทนต์แล้วกันนะ ทุกคน มา เจ้าซอนโชว์ฝีมือหน่อย โอ้โห เฮ้ย ซอน ซอนได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ย ซอนหัวนักล้ม ล้มเบานักล้มช้างไปแล้ว เป็นเพราะตัวอื่นมากกว่านะ เนี่ย ดูซอนดิ ดีนะใส่เกียร์รถ เออ ลด cooldown แล้วว่าโอ้โห มาดิ เจอซอนครับแต่ซอนนี่ขายเกลี้ยงเลยครับไม่เหลือเลยโอ้โหซอน ไปแล้วซอนผมโอ้โหแตกครับ งานงอกเอ้า งานงอกแล้วโอ้โหเจอเบายมทูตไปก็ไปโอ้โหยี่ ลงภูเขาไฟครับโอเคมาโอ้โหเรียบร้อยแพ้แพ้ตามระเบียบโอ้โหวอต ตายแล้ว ตกหลีกเลย โอเคลุยกันต่อครับ มีไทโยด้วยมีเอมิเลียด้วย โอ้ยมีลิงกิกกี้ด้วยโอ้ยลิงตัวนี้เอามาใส่เพื่ออะไรเนี่ย อาชักมาเถอะ ตกหลีกแล้วเอามาดิ เอาเจ้าซอนมาเล่นเนี่ยโอ้โหพาผมตกหลีกเลยโอ้ย คือมันไม่ได้โหดหรอกแต่ว่าเอ้ยแต่ว่ามันมีความถึกนะ แต่ว่าถือกับไอ้ตัวลิงนี่แหละไอ้คัดนี่แหละเออ ตายเลยโอ้โหซอนในแบบแทบไม่มีประโยชน์อะไรเลยซอน ซอนผมนี่เอาไปเล่น เออซอนตัวนี้เอาไปเล่นด่านไหนดีที่สุดเอาไปเล่นสเต็ปติดติดได้ครับ เออเอาไปเล่นไม่ใช่เออใช่เอาไปเล่นสเต็ปติดติดได้ เอาไปเล่นได้อยู่ตัวนี้ ถือว่า ถือว่าใช้ได้ดีอยู่โอ้แพ้เลย โดนไทโยซัดเกลี้ยงแล้วก็โดน power ทุบอีกพอพาเอ้ย บาเอ้ย บอสมืดอีกหืมโชว์โง่ให้คนดู ตกหลีกเลย โอ้โหคนนี้บิน เอ้ย รูเดียใส่เกียร์ดีด้วยวอต โอเคถือว่าใส่เกียร์ประยุกต์ได้ โอเคโอเคใส่ประยุกต์ได้อุ้ย เพิ่มอัตราความแม่นยำโอ้ยสวยดิ เฮ้ยบอสมืดใส่เกียร์นี้ด้วยถือว่าไม่มีรองเท้าบอสมืด เอาเถอะแต่ละคนมันต้นทุนไม่เหมือนกันเนาะชีวิตเรา มาปล่อยเจ้าซอนครับมาซอนเลย ซอนดิเคลื่อนที่ช้าอยู่นะแบบ คือดูแล้วแบบเคลื่อนที่ปานกลางอยู่ แต่พอเอามาเล่นจริงมันก็รู้สึกเหมือนช้าอยู่นะ แต่ก็ช้าแบบกลางๆแหละโอ้โหเฮ้ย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 เกือบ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  เกือบไอ โอ้โห โล่ โอ้โห โอ้สวยสวยสวย สวยสวยครับสวยโอ้โหโคดี้ ตัวนี้ติดเยือกเยือกสุดท้ายโอ้โห ซอนซอนไม่อยู่อ่ะคือซอนแทบไม่มีประโยชน์เลยโอ้โหป้อมแตกโอ้ย แพ้ยับเลย พอซอนเข้าทีปุ๊บแพ้ปั๊บเลย โอ้โหช่วยอะไรได้ไหมเนี่ยซอนเอ้ย อุ้ยเอนจินมา เฮ้ยเอนจิน เลมก็มาด้วยเลมนี่เสียดายไม่ได้เข้ามาเล่นเลย เสียดายอยู่ มา สู้ต่อครับลุยต่อ ลุยกันต่อได้ซอนไปเลยซอนแสดงฝีมือหน่อยซอน โอ้โหซอนเฮ้ย ซอนนี่ตีไม่ค่อยเข้าเลยเพราะว่าไม่ได้ใส่เกียร์โดนแน่นอนเนาะ โอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นพัดไปก่อนครับไม่ไหว สู้ไม่สู้ไม่ไหวครับโอ้โหแช่แกครับแต่ก็โดนลูกไฟเขาก็ไปครับโอ้โหไม่ทัน โอเคครับยิงครับยิงเรียบชนะแน่รอบนี้มั้งนะเอาโดนพายุพัดแพ้แล้ว แพ้แล้วโอ้โหวัดมากอ่ะโอ้โห ซอนแสดงฝีมือหน่อยซอน ซอน ซอนขอร้องเลยซอนเอ้ยแสดงฝีมือหน่อย โอ้โหซอนไม่แสดงฝีมือเลยโอ้โหเจอมูลยกลอยครับโอ้โหเรียบร้อย อ้าวมูลยกลอยทำงานหน่อยมูลยกลอยโอ้โหมูลยกลอยยกโดนห้าวิโอ้โหเรียบร้อย ตายแล้ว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  ถ้ามูลยกลอยดิมีเกียร์โดนแน่นอนแล้วหืม คอยดูเถอะคอยดู ถ้ามูลยกลอยมีเกียร์โดนแน่นอนนะแถมมีเกียร์เออ เพิ่มความแม่นยำธาตุนะโอ้โหแบบคือ ไม่รอดแน่คอยดู โอ้ตกหลีกเลยพา ไหนรุ่นรอบสุดท้ายดิ ลูโด คุยลูโดพรหนึ่งด้วย ระหว่างการต่อสู้จะมีโอกาสสูงมากที่จะทำให้การโจมตี ด้วยทักษะซึ่ง ศัตรูต้องอยู่ไกลเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของระยะโจมตี สมมติว่า สมมติว่าถ้าลูโดนี่ วิ่งไม่ถึงระยะศัตรูใช่ไหมแบบ สมเออจะพูดยังไงเดียว สมมุติว่าถ้าลูโดนี่เออ ยังไม่ เออยังไม่วิ่งถึงระยะศัตรู เออ ต่ำกว่าเจ็ดสิบใช่ไหมคือมันจะมีโอกาสตีไม่โดน ใช่ มันจะมีโอกาสตีไม่โดนถ้าผมเข้าใจอย่างนั้นนะ โอเคมีชากาด้วยชากาในตัวอย่างเก่าด้วย โอเคมาเลย เลยต่อครับรอบสุดท้าย ซอนแบบไม่ได้ช่วยอะไรเลยซอนโอ้เวทกลับเอ้ย โอ้โหซอนตายเลยไม่ช่วยเลยซอนเลย เฮ้ยเกียร์อ่อนหรือเปล่าเออเราว่าก็ใส่เกียร์อ่อนแหละก็มีผลนะแต่ว่าเราก็ยัดเลือดให้มันเยอะๆแล้วนะซอนเนี่ย แพ้เลยพอพา โอ้โหช่วยได้เยอะเลย คือแบบซอนนี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะซอนนี่เอาจริง พูดตรงๆถ้าใครจะปั้นเอามาเล่นนี่คือไม่คุ้มเลย บอกตรงๆไม่คุ้มอ่ะเพื่อปั้นความเท่และความสวยงามเท่านั้นอ่ะ ซอนน่ะ ไม่เท่เลยซอนน่ะ อย่าหาปั้นนะครับทุกคน ถ้าจะเอาคือไปปั้นตัวอื่นมันยังดีกว่าไหมเอาจริง ผมนี่ก็สรรหาปั้นเหลือเกินเนาะซอนเนาะ เอาจริงไม่ได้ช่วยเลยพอพา โอ้ย ไปนอนค้างเถอะพอพา ไปนอนค้างไปกลับบ้านไป มาทางไหนก็กลับไปทางนั้นแหละ